โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้อ่ะ นี่เดี๋ยวจะโดนเจเจแล้ว กินได้เลยเหรอ อ่ะสั่งเดี๋ยวบอก สั่งพร้อมนะลูกนะ สั่นกระดิ่งไหนสั่นหนึ่งสองสาม
สองสาม
เป็น in Bangkok นะเพราะว่าหน้าเสียคนเป็น Bangkok
โอ้
ตอนนี้คือ ตอนนี้คุณยายซื้อกระดิ่งให้หลานเล่นแล้วนะ
แบบนี้แบบนี้ไหม จ๋า
เฮ้ยน่ารักจัง
สวัสดีครับ โอ้ แล้วสั่งอ่ะ สั่งหล่อมากเหรอเฮ้ยเขาบอกว่าสั่งหล่อมากวันนี้ลูก
อุ้ยหัวโขกไหม
เออเดี๋ยวกลับไปชิมก่อนดีกว่า
คำเดียวเลยเหรอ
เอาคำเดียวเลยเหรอ
กินเลยเดี๋ยวหก
คำเดียวเลยเหรอ
มุมไหนอะ
แนวตั้ง ทำไมหนูไม่ค่อยๆกัด
ตรงเข้าเลยคำเดียว
เห็นมุมมีดไหม เอ๊ะอาจจะใช้ช้อนดีกว่า
ในส่วนของตัวพุดดิ้งชีสเค้กนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวพุดดิ้งค่ะ ด้านบนจะเป็นตัวเนื้อชีสเค้กนะคะ ส่วนตัวบาสเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือความเข้มข้นของชีสแล้วก็เนื้อ creamy นะคะของมันนะ รออยู่นะ อ่ะ หลบสักนิดหนึ่งนะ น้องซังมาทางนี้หน่อยลูก น้องซัง น้องซังมาแล้ว มาลา มาลายายๆนานาพี่ๆตรงนี้แล้ว
วันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนแล้ว
รสชาเขียวเหรอ
ดูไบช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อมันเป็นอันเล็กๆอ่ะ
เขาตัดแบ่งไง
อ๋อ
ให้อภัยหนูเถอะหนูหิวหนูหิว
สุขสันต์วันเกิด กี่ขวบแล้วพี่เขา พี่สาวกี่ขวบครับ 10 ขวบแล้วแค่นี้ครับเจอกัน
รักรักพี่พี่
ฮะ อ๋อ โอเค
พรุ่งนี้หยุดไหมพรุ่งนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้หยุดเย้
โอเคค่ะขอบคุณน้องสักซังบ๊ายบาย
ดีแล้วครับ
เอาละค่ะช่วงต่อไปนี้นะคะจะเป็นเข้าสู่ช่วงคำถาม Q&A กับคุณนิวนะคะ นะกับคุณนิวนะจ๊ะมาแล้วมาเสิร์ฟแล้วจ้า
ครับผม
มาเสิร์ฟแล้วนะเอามาที่คำถามแรกกันเลย
งั้นผมเลือกรส original ดีกว่า เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า original
เนาะ
รู้สึกว่าแบบเลือกอะไรที่มันเป็น original สำหรับแบรนด์เนี่ยผมว่าอันนี้แหละใช่
ค่ะ อยากให้ลองก่อนเนาะมีพี่ๆแฟนคลับแถวนี้มีใครลองครบทุกรสแล้วมั่งมีไหมคะมีไหมเอ่ยนี่ ยังไม่ได้ลองทุเรียนใช่ไหม
ทุเรียนหมดแล้วมั้ง
ขายดีใช่ไหมน่าจะเป็นตัวที่ขายดีเนาะ โอเค KUMOLAB ชีสของเราถือว่าสุดยอดเค้กนะคะที่ผ่านกระบวนการการวิจัยเนาะแล้วก็พัฒนาแบบสองเมนู
ครับ สองเมนู
สองเมนูนะห้าม original นะเมื่อกี้ปากหลักไปแล้วนะสักสองเมนูเอาไว้เสิร์ฟ
จริงๆ soft serve เนี่ยอร่อยมาก
อ่า
ไอติม soft serve ที่เป็นชีสรสชีสเนี่ยในตู้อยู่นู้นครับก็อร่อยมากคือกินทุกครั้งแล้วก็กินง่ายด้วยเพราะว่าเราก็ซุปใส่โคนแล้วก็เดินกินไปได้เลย แล้วเขามาพร้อมกับตัว double cheese ครับตัว double cheese เนี่ยอร่อยเหมือนกัน
อันนี้กินจริงนะ
ใช่
กินแบบจริงจังมาก เพราะว่าตอนที่ทีมงานบอกว่าคุณนิวคะชิมเฉพาะที่อยากชิมคุณนิวบอกว่าอยากชิมทุกอันครับ
นี่เป็นตัว double cheese
นี่โอ้สวยมากน่ารักมากก็จะชอบตัวนี้เนาะ
อันนี้ทานง่ายด้วยเพราะว่าเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หยิบกินได้เลยมันไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมาอะไรมากมาย
เนาะนะคะ
ใช่
แฟนคลับก็คือทุกอย่างดีหมด support สุดๆนะคะ support สุดๆกินเลยกินเลยนะแล้วถามคุณนิวนิดนึงนะคะจากที่ได้ลองชิมตัว
ครับ
double พิซซ่าเอา1 ถึง 5
ให้5อยู่แล้วครับแล้วก็
เอาไม่ให้6หรอส่วนใหญ่เราต้องทำคอนเทนต์เนี่ยเราต้องตอบเวอร์เอาไป
อ๋อต้องเต็มอะไรเงี้ย โอเค
เราต้องตอบเวอร์ให้5ให้เต็ม5ให้เท่าไหร่คะ
ให้100เลยครับ
โอ้โหฟังนะคิดค่ะคิดค่ะ
ไม่แต่ว่า ร่อยจริงครับเพราะเป็นแบบรสแบบพิทาชิโอที่แบบก็คงมาจากคำว่า
อร่อยเนาะ
KUMOLAB นี่แหละคือคิดค้น่สูตรใหม่ๆออกมานะครับก็
ใช คิดค้นใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือหัวใจหลักคือการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยของเรานำเข้าจากออสเตรเลีย
อืม อ่า
ใส่ใจมีแลบทดลองทำจริงแล้วคือไม่ใช่ว่าร้านเค้กทุกเค้กเนาะที่จะสามารถเปิด station ให้ทำให้ดูแบบนี้ได้เพราะเขามั่นใจในทุกขั้นตอนการผลิตจริงๆว่าสะอาดปลอดภัย
อ่าใช่ครับ ทำโชว์เลยทำโชว์เลย
ทำโชว์ไปเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามหรือสองหรือสามหรือสี่พี่อยากให้สัมภาษณ์กี่คำถามดี
ครับผม ได้เลย ร้อย
แรงมากนะคะไม่ได้กลับแล้วบ้านวันนี้นะคะอ่ะขอสามคำแล้วกันให้
ยืนเลย ครับ
ของอร่อยมากนุ่มฟูอะไรก็ไม่แพ้แล้วแต่
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไลน์มาได้คุณผู้ชมนะคะ
ชีส ชีส ชีสนุ่มฟู
ชีสนุ่มฟูแต่ขอรีแอคนิดนึง
ต้อง โค้ดแบบ
เราต้องแบบนี้เนาะชีสนุ่ม
โอเค โอเค ชีส นุ่ม ฟู
พร้อมนะกล้องรับนะคะ สามคำให้กับคุโมชิแหละพร้อมแล้วไปค่ะ
ชีส นุ่มฟู
อันดา นะคะที่ฉันทำตลกนะทำฝั่งที่ทำแล้วน่ารักแปลกปะแปลกอยู่และไอ้มากนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ผมว่าน่าจะขึ้นครับ
น่าจะขึ้นนะคะแล้วคุณคิดว่าฝนที่ตกลงมาบนประเทศไทยรวมทั้งหมดกี่ร้อยล้านเม็ด
น่าจะฝนที่ตกทางโน้นครับผมคิดว่า
โอ้ รู้เลยอายุ
เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะตอบอะไรก็ดีไหมคะ
เป็นไปได้ ถูก
ดี
ดี
ไม่ว่าจะตอบอะไรก็
ดี
ถูกต้องนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยเนาะที่แบบว่ามาจริงๆอะเป็น
ครับผม
brand ambassador อยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลือกกินตอนแรกอาจจะเลือกของคุณนิวใช่ไหมแต่พอได้ลองชิมแล้วรู้สึกว่ายังไงคะ
ครับ อร่อย
อร่อย อ่ะ อร่อยอ่ะขออีกทีคุณพี่จ๋า
อร่อย
อร่อยนี่ตัวจริง้แสงจริงนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิวอีกสักหนึ่งทีได้ไหมคะ
โอ ขอบคุณมากที่เป็นภาษาอังกฤษ ขอบคุณครับ
ไปเลยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งกลับกันนะเรามีตัวชีสเค้กนะคะแจกให้ทุกคนลองชิมกันเนาะไหนๆมาพบคุณหล่อแล้วนะคะแล้วก็กินของอร่อยไปด้วยนะคะจะได้อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องอิ่มไส้อิ่มพุงไปพร้อมกันนะคะ
ครับผม ครับดีมากเลยได้ชิม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ ฮะ ไฟจะได้ไฟ ได้ไฟเหรอ ได้
ผมหล่อมาก
เธอยังไม่ตัดผมไม่ตัดครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เย้ ใครที่ยังไม่เคยชิมนี้ต้องลองชิมดูแล้วนะฮะ อะไรนะอ๋อซื้อแล้วเต็มเลย <laughs> คือซื้อตัวนี้ original ใช่ไหมช็อกโกแลตลองไหม ลองดูไบไหม แต่จริงๆตัว double cheese ก็อร่อยตัว double cheese ก็อร่อยแต่ลองกินไอติมดูก็อร่อย อุ้ยอร่อยหมดเลย
อร่อยทุกอย่าง
จ้ะ
เหมาให้กินหน่อย
เหมาเหรอได้อ่ะ เดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะทุกคนเจอกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค เจอกัน ไปสิไป
โอเคอย่าวิ่งเลย
โอเคเจอกันข้างล่างครับไป ข้างล่างเหรอใช่ไหม
เจอข้างล่าง
อะไรนะครับแม่ ฮะ ลากมาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยได้ยินแล้ว
อ๋อ อยู่กลางๆไงอยู่กลางๆ
อุ้ยได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
ไม่ใช่แค่ตรงนี้ไม่ได้ยินนะนิวก็ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินตัวเองเหมือนกัน อะไรนะ สั่งกับ BTS
อันนี้ก็หูไม่ดีสั่งปิด BTS
สั่งปิด BTS อย่าไปปิดเขาเลย
เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
เมื่อกี้เหรอ เมาอะไรไป
เมื่อไหร่ได้ดูหมาเห่าอ่ะ
อะไรนะครับ
หมาเห่าได้ดูเมื่อไหร่
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ
เปิดกล้องเมื่อไหร่ เกษียณอายุเหรอ แม่เนี่ย
ไปถึงแม่หรือพวกผมอ๋อแม่
น้องลูกเต๋าเป็นคนดี
อะไรนะ
น้องลูกเต๋าเป็นคนดีไหมคะ
น้องลูกเต๋าเป็นคนดีครับ
คนดีของแม่
คนดี
เป็นคนดี
เชื่อได้ครับเชื่อได้ใช่
ขอแถลงการฟังบีนะคะ
ซังบี
ซังเขาจะมาเอาคืนแล้วนะมาทำลูกเขาเจ็บอ่ะ
หรอเขาทำอะไรกันไว้หรอ
เอาเราไปถอนมั่นเขาอ่ะ
อ้าวหรอ เขามั่นกันไว้แล้วหรอ
แล้วตัวเองจับมั่นเองอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่อง รู้แต่กับเมตาเฉยๆไม่รู้เรื่อง
เอาแม่แล้วเหรอคะพี่ออฟแล้วของพี่ออฟ
คนอื่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไปฝั่งนู้นเหรอครับ แรงมากของใครของพี่หัว โตเหรอ อะไรอ่ะ หัว คุณยายไปโดนครับ ไปทำงานดีกว่า อย่างที่เรารัก อะไรนะครับ สีคอนแทคเลนส์ดูไงเขาทำอะไร มีคนถาม Thank you ครับ See you นะครับบ๊ายบาย
อันนี้พี่แจ็ค
เอาพี่แจ็คเหรอพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค ครับ อ๋อ thank you ครับบริษัทนะขนมเหรอ Thank you ครับ
Hi, we are from Russia and we are your fans. Say hello and привет in Russia.
Oh, Привет.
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 Thank you.
โอเคครับ
ให้ทองให้ทอง
ให้ทอง
ขอตามไหนได้ไหม แมวมาไม่ได้อะ
เออไม่เป็นไรทำงานเถอะ เฮ้ยทำไมมายืน
พี่นิวเจอหลานให้หน่อยค่ะ
อุ้ยแสบตา
อ๋อ เขาเป็นรุ่นพี่ผม
โอเค
พี่หนมพี่หนม
ไปเลยก็ได้ครับ บ๊ายบายนะจะไปแล้วนะไปแล้วนะ
กลับดีๆนะคะกลับดีๆนะคะ
พรุ่งนี้ทำงานเนาะ
ค่ะวันหยุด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 